สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องตู้ทึบทุกคนนะครับ พอดี ผม number สองสามแปดเก้านะครับ มีคนถามเรื่องไฟมาเยอะ ผมพ่วงกับไฟหรี่ครับผม นะ นะเปิดตู้มาก็จะมืดๆหน่อย ข้างบนยังไม่ได้ทำใหม่ครับ อันนี้ ทางร้านเขาจัดมา ผมทำเพิ่ม มืดๆ ผมก็จะทำสวิตช์ไว้ตรงนี้ ข้างตู้ เปิดฝามาขวา นะ สวิตช์ผมอยู่ตรงนี้ ผมทำขาขึ้นมาเป็นสวิตช์สามทาง อันนี้ยังไม่เรียบร้อยนะครับ มันต้องเก็บอีกหน่อยนึง นะครับ สวิตช์แอบไว้ตรงนี้ ถ้ามองอย่างนี้จะไม่เห็นเลย นะครับ จะมีสวิตช์ ตรงกลางนี่คือปิด ข้างล่างนี้เป็นอีกสีหนึ่งครับ มันจะเป็นสีบลูอย่างงี้ นะฮะ อันนี้ไว้จิบเบาๆครับผม ถ้าจะส่องงานก็เนี่ยครับผมจะใช้เป็นข้างบนเป็นสีขาว นะครับเป็นขายึดดึงไฟจากไฟหรี่มานะครับ อ่ะเนี่ยเป็นสีขาว ผมก็ไม่เก่งครับ ผมก็อาศัย พี่ๆในกลุ่มครับช่วยกัน มาดูไฟ ในห้อง ไฟก็เป็นแบบ หลอด แอล อี ดี แอบไว้ ก็คือเปิดตู้มาจะไม่เห็นนอกจากจะขึ้นมาดูข้างบนครับ อันนี้ยังไม่ได้เก็บรายละเอียดนะครับ มันจะพลุงพลังหน่อย พอดีรถต้องวิ่งงาน เนี่ยสวิตช์มันจะแอบตรงนี้ นะในรถถ้ามองอย่างนอกจะไม่เห็นเลย เนี่ย นะครับ ถ้าถามไฟตรงนี้นะ เราใช้แบบไหน หลอดแบบไหน นี่ สีบลูผมใช้แค่ตรงนี้ครับ เพราะว่าพื้นที่ผม ไม่มี ถ้าติดแบบยาว ฝังนี้มันก็จะ ติดตรงนี้ติดตรงนี้ ถ้ามาติดกลางนี้มันก็ มันจะไม่มันไม่สวยครับผมว่ามันมันมันขวางแล้วเวลาเปิดตู้มามันจะเห็นมันจะไม่เนียนครับนะฮะผมก็เลยมาแอบไปตรงนี้เวลาส่องเข้าไปในตู้ก็จะประมาณนี้ ครับ ส่วน ถ้าเป็นสีขาวนะครับส่องไฟเนี่ย <coughs> มันก็จะเป็นหลอดแบบนี้ นะครับเป็นโคมใส นะ ถ้ามองจากข้างหลังตู้ มันก็จะไม่เห็นครับที่ผมทำครับอันนี้ผมติดตั้งเอง ไปซื้อจากร้านประดับยนต์สิบล้อ เนี่ยพอเปิดตู้มา ก็จะไม่รู้ว่าไฟอยู่ตรงไหน นะครับ ส่วนหลอดที่ใช้ก็ นี่ครับ เป็นหลอดแบบนี้นะครับ มันอยู่ตำแหน่งนี้ ถ้ามองจากนอกจะไม่เห็นเลยครับว่าติดไฟไว้ตรงไหน อันนี้เป็นแฟลชโทรศัพท์นะครับ ถ้าเราเปิด เป็นแบบนี้ สีขาวยกบนมันจะเป็นแบบนี้ นะครับวิ่งงานมันจะเห็นได้หมดเลย แล้วข้างบน มันก็จะมีไฟขวางทาง นะครับ นะครับผมใช้ประมาณนี้แล้วผมมีเวลาผมจะเก็บตรงนี้ใหม่ ครับ โอเคครับขอบคุณมากครับที่ติดตามครับผม สวัสดีครับ